อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ น่ารักน่ารัก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ